สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาฟังเรื่องผี จากหัวหน้างานนะคะ เรื่องผีอะไรพี่วันนี้
ผีอาบน้ำ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์พบกับตัวเอง แต่เป็น ประมาณ10กว่าปีแล้วล่ะ ตอนนั้นไปเที่ยว น้ำตกทีลอซู มันมี ที่บริษัทแฟนเขาจัดแรลลี่ แล้วก็ขับรถกันไปเอง แล้วก็ไปเจอที่ปลายทาง คือก็จะมีกิจกรรมระหว่างทางเยอะ จนไปถึงอำเภอแม่สอด แล้วก็ขับขึ้นเขาไป ที่อุ้มผาง ก็จะไปนอนที่บ้านพักก่อนคืนหนึ่ง ต่อจากนั้นก็จะ เช้ามาก็จะไปลงแพ พายไปอีกประมาณ6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงระหว่างพายไปก็จะมีพม่าพายหัวท้าย แต่มันพายไม่ค่อยเป็นเราก็จะพายไปเองบอกมานั่งเดี๋ยวพายเอง เพราะเราเป็น ลูกคนอยู่คลองเก่าก็จะพายเรือเก่ง ก็พายไปจนถึงแล้วทีแรกไม่คิดว่ามันจะพายนานขนาดนั้น พายจนหู6 ชั่วโมงพอไปถึงที่ปุ๊บ ก็จะขึ้นรถต่อไปอีก พอกินข้าวเสร็จแล้วขึ้นรถต่อไปถึงน้ำตกทีลอซู แต่ก่อนที่จะไปอ่ะ มีคนที่นั่นเขาบอกว่าไอ้ตรงที่พักน้ำตกทีลอซูอ่ะ มันไม่มีบ้านพักจะต้องไปนอนเต็นท์แต่แถวนั้นนะคนชอบเจอผีเพราะบอกผีดุ
อืม
เราก็ คนไม่กลัวผีอะเนาะ
อืม
เราก็เฉยๆ พอไปถึงน้ำตกเอ้ยไปถึงที่พักก็ไป เขาจะมีเต็นท์ให้ทุกคนแต่ละเต็นท์นอนคู่กันหรือนอนคู่เพื่อนก็แล้วแต่ ของเราก็ไปนอน ไปถึงปุ๊บก็ จองเต็นท์เสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็พอถึง6 โมงเย็นไอ้ก่อน6 โมงเย็นพอกินข้าวเสร็จก็เดินไปที่น้ำตก ประมาณเกือบไปกลับประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะเพราะระยะ2 กิโล เดินจากที่พักไปน้ำตกทีลอซูแล้วก็เดินกลับไปอาบน้ำด้วยแล้วก็เดินกลับ พอกลับมาปุ๊บก็ไม่มีอะไรทำผมมีเหล้ามีเบียร์ไปก็ไปนั่งกินแล้วก็จุดกองไฟนั่งคุยพวกเพื่อนกันหลายคน จนเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาห้ามจุดไฟแล้วบอกโหมันหนาวมากขอจุดเดี๋ยวผมดับให้
อืม
เจ้าหน้าที่ก็บอกโอเคแล้วคุณรับผิดชอบนะคุณดับให้เรียบร้อย
อืม
เราก็ไม่คิดอะไรก็นั่งกินจน4 ทุ่มก็เข้าไปนอนแต่ก่อนนอนบอกแฟนบอกเดี๋ยวเพราะคนไปอ่ะประมาณ50-60
อืม
คน
อืม
เราก็บอกว่าเดี๋ยวพอเช้ามันจะรีบตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปอาบน้ำ
อืม
ก็พอตี 3กว่าผมก็ตื่นคนแรกเลยตื่นมาปุ๊บก็บอกแฟนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวคนเยอะแล้วเราชอบปวดท้องตอนเช้า ไปถึงก็ เข้าห้องน้ำแต่สังเกตแล้วห้องน้ำทุกห้องเปิดหมดเลย เราก็เข้าไปอาบน้ำห้องกลางๆอ่ะพอเข้าไปอาบปุ๊บ มันเป็น เอาขันตักราดอ่ะไม่มีฝักบัวพอตักราดเสร็จปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆก็มีคนอาบน้ำด้วยแต่มันไม่มีน้ำกระเด็นเพราะว่าไอ้
อืม อา
ข้างฝาห้องแต่ละห้องอ่ะมันจะมองเห็นขากัน
อ้าว
มันเตี้ย
อืม
แต่มันไม่สูงคือมองกันเห็นเฉพาะขาหรือน้ำนะ
อืม
เราก็เฮ้ยมันไม่เห็นมีน้ำกระเด็นก็เราก็ไม่นึกว่าคนจะคงมีคนอื่นมาอาบเราก็อาบไปปกติพอเราหยุดอาบก็ยังมีเสียงลาดอยู่เลยนะ
อืม
เราก็เลย สังเกตว่า เฮ้ยมันมีใครอาบข้างห้องจนเรารีบอาบให้เสร็จ พอเราอาบเสร็จปุ๊บ แต่งตัวเรียบร้อยออกมาข้างนอก กะว่าเดี๋ยวต้องจะไปดูข้างห้องว่ามีคนอาบน้ำอยู่หรือเปล่า ปรากฏพอออกมาข้างนอกปุ๊บเฮ้ยทุกห้องประตูเปิดหมดเลย
อืม
ประตูเปิดหมดแล้วไอ้ห้องที่ข้างๆเราก็ไม่มีคนอาบเลยเดินดูทุกห้องเลย20ห้องอ่ะไม่มีคนแม้แต่คนเดียวโอ้โหเท่านั้นแหละเราก็เลยรีบวิ่งเข้าไป
อ้าว วิ่งเลยสิอย่างเงี้ย
คือเราไม่กลัวแต่ว่าแต่ก็ใจเสียเฮ้ยมันไม่มีใครอาบแต่ว่าเสียงแบบ ชัดๆเลยว่ามีคนอาบอยู่ข้างห้อง
เฮ้ยน่ากลัวนะ
เสร็จแล้วพอออกมาได้ก็วิ่งเข้าไป แต่งตัวเสร็จก็วิ่งเข้าไปไปนอนเหมือนเดิม
อืม
แต่ไม่บอกแฟนทักคำเพราะกลัวเดี๋ยวแฟนกลัว
กลัวอยู่แล้วไอ้เนี่ย
เสร็จแล้วก็ พออีกสักกลับมาแล้วอ่ะ วันสองวันค่อยมาเล่าให้แฟนฟังแฟนบอกดีนะก็ไม่ไปอาบตอนเช้า
โอ้
โอ้โห เราก็นึกว่าโอ้ย ที่เขาพูดมาสงสัย
อันนี้อัน
เราคงโดนคนเดียวอ่ะเพราะเราคงเรื่องของเรื่องเราคงไปกินเหล้าอ่ะ
เออ ใช่ อา
เพราะคนอื่นเขาไม่กินกันเราไปนั่งกินเบียร์ตรงกองไฟกินอยู่คนเดียว
อืม คืออาบน้ำแล้วมีเสียงข้างห้องแต่ไปดูแล้วไม่มีเลย
ใช่ เสียงข้างห้องไม่มี
มีน้ำกระเด็นไหม
ไม่มีแต่มีเสียงอาบน้ำขนาดเราหยุดราดน้ำแล้วอ่ะมันก็ยังมีเสียงราดน้ำอยู่ข้างห้อง
อ้าวและ เออ โอ๊ยนี่ผีนะเนี่ยน่ากลัวอันนี้หลอนนะ
แต่ว่าพอเราแต่งตัวเสร็จออกมาเรารีบดู คือตอนจะเปิดประตู
อืม
ห้องออกมายังมีเสียงราดอยู่เลย
อืม
แต่พอออกมาแล้วมันก็เงียบ
เออ
เงียบเสร็จแล้วเราก็ได้ดูทุกประตูมันเปิดประตูหมดเพราะประตูห้องน้ำเขาเปิดให้อยู่แล้ว
อันนี้น่ากลัวนะนี่เขามานะเนี่ยผี
เราก็เลยตกใจโอ้โห
อืม ถึง
ก็นั่นแหละ
บอกอันนี้คือ
ประสบการณ์
ประสบ
ไปทีลอซูเจอคนเดียว
เออประสบการณ์
<laughs> เน็ต
ประสบการณ์หลอนๆจากทีลอซูวันนี้ขอบคุณหัวหน้าค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ